ทำไมต้องใช้ใบบอนตีปากคนตายครับ การที่เราจะใช้ต้นบอนใช้คำว่าใช้ต้นบอนนะคะ ตีปากคนตายเนี่ยเพื่อให้คนตายพูดว่าใครเป็นคนฆาตกรรม คืออย่างนี้ในสมัยก่อนความเชื่อนี้เป็นความเชื่อที่มาจากภาคอีสาน แล้วก็เข้ามาซึมซับมาจนถึงภาคกลาง วิวัฒนาการในการหาคนร้ายมันยังไม่มี เวลาเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่ที่ตายผิดธรรมชาติแล้วหาสาเหตุไม่เจอ เขาจะเอาต้นบอนจริงๆเนี่ยเขาจะใช้ใบหรือเขาจะใช้หัวเลยด้วยซ้ำบางที่นะ บางที่เขาก็จะห่อแบบต้นเล็กอะไม่ใช่ต้นใหญ่อะ ลงอักขระอาคม แล้วก็ป้ายศพ ป้ายปากหรือบางที่มีเขายัดเข้าไปเลยแล้วแต่ชุมชนนั้นๆ ต้นบอนเนี่ยมันคัน โบราณมีความเชื่อเนี่ยเคยได้ยินไหมคนปากบอนเนี่ยเก็บความลับไม่อยู่ เพื่อให้ผีอ่ะมันพูด หรือไปหลอกหลอนคนที่ทำให้พูดออกมา เขาใช้ความอาฆาตของวิญญาณ และโดยมากมักจะได้ผลด้วยนะ ใบบอนเขาไม่ได้ใช้ทาทุกศพนะคะ เขาใช้เฉพาะศพที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วไม่รู้ว่าใครฆาตกรรมมันหาคนผิดไม่ได้ มันเป็นความเชื่อสุดท้าย